ไม่กินข้าวเหนียว
เนาะ
จะลดหุ่นเฉย
มาเจอทุกคน มากินแกงเห็ด นี่ จังแสบเลย แซ่บผักอีเลิศ แซ่บผักอีตู เหมือนแบบ เอา
ได้ยัง
ไปเลย
กินได้ยัง
ได้ กินเลย
จะถ่ายอีกไหม
ถ่ายด้วยกินด้วยสิเนาะ ใช่ช้อนอยู่อะ ติดมือ อร่อยไหม ได้ไหม
ข้าวเราจะไม่กินนะ
ไม่กินจริงเหรอ
อ้วน
คือเลิศแท้
ลงแล้ว 2 ขีด
อร่อย มันจะนัวๆ เหมือนนี่เลยอะ อะไรนะ อ่อมลูกฮวกอะ คือแห้งกินมัน เคยกินไหมลูกอ๊อดอะ
ไม่เคย
ที่เป็นลูกกบนะ กินเดียวกันเลย รสชาติเดียวกัน ใส่ใบผักอีเลิศ อร่อย
เปิดแอร์แล้วเหรอ ร้อน
เนี่ย เดี๋ยวเพิ่งกินอีก
หืม เหงื่อออก
ว่าจะไม่กินข้าว แซ่บขึ้น
ไม่กินแล้วข้าว
จริงเหรอ
เดี๋ยวน้ำหนักกูขึ้นอีก นี่มีทิชชู่ปะ
ห้องน้ำ เอาไหม อุ้ย นี่ไม่กินข้าว กินข้าวเหนียว โอ้ กินอันนี้
<laughs>
กินหมูทอด เกลียด
เก็บจาน เอามา เก็บช้อนก่อน
อุ้ย อร่อยเนาะ แกงไม่ต้องเยอะ อร่อยดี ใส่ปลาแห้งยาย โอ้ ยาย มาเลยเด้อ ปลาแห้งยายมาเด้อ <laughs> ยายมาฝากจากมุกดาหาร
ปลาร้าเลยนะ ปลาร้าปี๊บ ปลาร้าอะไรวะ
ปลาร้าเหม็น
ปลาร้าเหม็น
อร่อยมาก
ก็เอาไว้นอกบ้าน
ต้องตั้งไว้นอกบ้านให้ฝนมันตก
ตั้งไว้นอกบ้าน
ใส่ถัง ถังใหญ่ๆ อะ
หลังบ้านนี่ช็อกนะ
ไม่กล้าเข้าไป
ใครอยู่หลังบ้าน
อ้าว ไหปลาร้าเขาต้องไว้หลังบ้านปะ ใช่ไหม สมัยโบราณอ่ะ เขาไม่ทำแคมป์ เขายังไง
อันนี้เหม็น
กระตูดอยู่ เหม็นเลย
แต่ไปใส่อย่างอื่นก็ไม่อร่อยนะ
ใช่ ตำส้มได้ไง ไม่หมดไม่เลิกหรอ ไม่อิ่มหรอ เก็บไปกินตอนเย็น มันจะอ้วน
ถ้วยเดียว
ไม่ จะไปกินหลังไมค์
ถ้วยเดียวกับไอ้นี่แค่สามชิ้นเนี่ยจะ
เฮ้ย อ๋อ หันไปอีกทีหมดเกลี้ยง บ้าหรือเปล่า ฉันจะกินสองชิ้น เออ อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวไปเก็บหลังบ้านดีกว่า <laughs> ไปกินอีกที่หลังบ้าน แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย